มื้อง่ายๆแต่รสชาติบ้านๆ ทิ่มน้ำชุบกินกับผักและก็ปลาทอดค่ะ บูมซื้อปลานิลสดๆมาทอด พ่อค้าทำเป็นชิ้นมาให้แล้ว แค่เอามาล้างแล้วก็คลุกเกลือไว้ค่ะ ส่วนน้ำชุบกะทิ่มง่ายๆ ทิ่มพริกหัวหอมหัวเทียมพอหยาบๆ ก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็เคยกุ้งค่ะ ทิ่มให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยส้มนาว น้ำชุบหรอยไม่หรอยขึ้นอยู่กับเคย สนใจสั่งซื้อเคยน้ำชุบหรอยๆ หอมไม่เค็มเกินไป ทักมาได้เลยค่ะ จากนั้นบูมจะเอายอดอมมาลวกแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ แล้วก็ไปทอดปลานิลกันต่อ วันเย็นบูมแวลาดซื้อปลานิลซื้อมาตัวหนึ่งเอามาทอดไม่หมดที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้แกงได้ค่ะ ทอดให้หนังกรอบ มันจะกรอบนอกนุ่มในน่ากินค่ะ ทอดปลานิลเสร็จแล้วบูมเอาปลาทูแขกแดดเดียวมาทอดด้วยค่ะ ทอดเพื่อไปกินที่ทำงานต่อเช้ากัน ได้กินปลาทอดกับน้ำชุบและก็ผักสด นี่แหละรสชาติที่ทำให้คิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวและวิถีชีวิตบ้านๆค่ะ ผักวันนี้ก็มีหลากสีเลย มีตั้งยอดอม ลูกเขือ ลูกแตง ลูกชิง และก็ต่อดองค่ะ ของชอบทั้งเพ